ที่มันมีคนหนึ่งมันจะมาขอเบิร์ดขอทานอ่ะแล้วมันก็มาให้เบิร์ดมันก็มาคุยกับเบิร์ดอ่ะแล้วอีกคนหนึ่งมันก็มาหยิบกระเป๋าไปเลยอะ
สิงโต
แต่ว่าพอดีว่าเบิร์ดไม่ใส่โซ่ไว้มันเลยดึงไปไม่ไป
ต้องใช้กระเป๋าแบบฮิปฮอปโซ่ๆอย่างนั้นอ่ะ
อีกคนตัวข้างหลังมันเดินอยู่ข้างหลังมันเห็นไงมันก็เลยตะโกนกัน
อืม
เลยรอดหวุดหวิด
แล้วมันวิ่งเลยป่ะเวลามันดึงโซ่แล้วมัน
ไม่มันก็เดินเนียนๆออกไปแล้วก็หายฟึบ
อืม
ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พวกนี้แม่งมืออาชีพอย่าง
แบบชิลมากอะแบบเดินแบบสลายชิลด้วย
แล้ววันนี้น่าไปโชว์กายกรรมเนาะหาเงินหาเงินดีๆเนาะ
เออ
แถวนี้เท่าไหร่วะ
ที่จริงมันเก่งขนาดนี้นะไปทำอย่างอื่นไหม
ไปเก่งอย่างนี้ทำได้มายากลดีกว่า
ใช่ ไปแบบไปล้วงข้อมูลลับอะไร ประเทศอื่นอะไรพวกนี้
อันนั้นแรงกว่าอันนั้นแรง
เป็นพวก CIA อะเว้ย
โอ้ฟินว่ะ
กระเป๋าตรงนั้นกระเป๋า